สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ เรามากันที่สนามชลบุรีสเตเดียมครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทีม ChonburiFC ครับเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี โดยในวันนี้มีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับไปดูรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ ChonburiFC เจ้าถิ่นครับวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับของรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ โปลิศเทโรวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ
เริ่มเกมการแข่งขันครับโปลิศเทโรทีมเยือนเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาในชุดสีเหลืองล้วนเลยครับครึ่งเวลาแรกครับจะบุกจากขวาไปซ้าย หยอดมาลูกนี้จะให้กับฟาอิกโบเกียมีความเร็วครับฟาอิกโบเกียเข้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้ได้ยิง เสาแรกไม่ผ่านสินทวีชัยครับ
ดูภาพช้าอีกทีครับ ตะบึงควบมาแล้วไม่กล้าทำฟาวล์เลยครับแต่ว่า
ได้บอลอีกครั้งครับไฟโบเกียครอสมาลูกนี้เอาครับอยู่บอยองซูหลุดมาแล้วแตะหลบสินทวีชัยแล้วยิงโอ้โห หลุดออกหลังไปครับ
โอ้จังหวะนี้นี่น่าได้สุดๆเหมือนกันครับแต่ว่ายูบยองซูเนี่ยเหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วครับแล้วจังหวะยิงเนี่ย เท้าหลักไม่ดีแล้วครับเดเซียโบหม่งพลาดนะครับแตะหลบทีนึงแล้วจังหวะยิงเนี่ยนะครับเท้าหลักมันไม่อยู่เลยครับ
โอ้เดี๋ยวดูครับ แต่งหลบสินทวีชัยแล้ว จังหวะยิงครับว่าเตะมุมครับโปลิศเทโร ครอสมาลูกนี้เสาแรกยังโมงสกัดได้ครับ จะไปเลี้ยงครับเสียบอลครับเฟกโบเกียยิงยัดอีกทีหนึ่งก็ข้ามคานครับ
จังหวะนี้ก็ยิงตัดไปก่อนเลยครับ
ว่าข้างหน้ามียูบยองซูคนเดียวครับก็ทำเกมบุกขึ้นไปเร็วไม่ได้ วางยาวมาพื้นที่ว่างเลยครับเฟกโบเกีย มีพื้นที่มีเวลาไหลคือหลังมาวิ่งมากดลูกนี้ เบาเกินไปครับสินทวีชัยรับไว้ได้
จังหวะ แต่จังหวะนี้เป็นของโบเกียครับที่เปิดย้อนมาแล้วกาแมนได้ตะบันด้วยขวาเลยครับแต่ว่าน้ำหนักมันเบาไปนิด
มีที่นี่คันยุกวิ่งอ้อมไปยังไม่ให้ครับกฤษดา อยู่ที่คันยุก ขานยุกได้ครอสลูกนี้เสาสองได้มงแล้ว หลุดกรอบออกไปครับลูกมงของเกิกฤทธิ์ครับ
นี่นะครับลงมาก็เปิดให้เพื่อนเลยครับนี่คือทีเด็ดในจังหวะเปิดของจีดี้คันยุกนะครับ แล้วก็มิติในเกมรุกเนี่ยจะหลากหลายมากขึ้นนะครับตอนนี้นี่ครับเปิดมาจีดี้คันยุกแต่ก็ลูกนี้มงไม่ถนัดแต่ว่ากัดเสียบเสาเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ
ถือว่าตั้งหัวเน้นๆเหมือนกันนะครับเกิกฤทธิ์ครับ สิทธิโชค พลิกบอลเล่นได้แล้วจ่ายไม่ดีครับเกิกฤทธิ์ตัดบอลมา ดีดีคันยุบ หักมาลูกนี้เอาครับหลุดมาแล้วแต่งหลบทีนึงแล้วยิง โอ้โหผ่านหน้าปากประตูออกไปครับลูกยิงของคันยุบครับ
โอ้ลงมานี่จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแนวรับของโปลิศเทโรเนี่ยโอ้โหพลาดกันบ่อยเหลือเกินครับ ตัดมาแล้วสับด้วยซ้ายครับแต่ว่าบอลมัน หลุดเสาออกไปครับ
จังหวะนี้ถือว่าแนวรับโปลิศเทโรนี่พลาดเลยนะครับ ฟางออกมาด้านข้างครับ ณัฐพลจ่ายเข้ามาด้านในอ่าครับเลียวได้แทงลูกนี้เอวันโดรไม่ทันครับชนินออกมาตัดบอลไว้ได้ครับ วางยาวขึ้นมาของกฤษดาแล้วมาถึงยูบยองซูกระดกลูกนี้ชนคานครับโอ้โหไม่ได้ประตู มาเซตกันใหม่ แต่ว่าเวลาหมดแล้วแหละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาติดตามไฮไลท์ครับ เรียวเปิดมามงสกัดออกมาได้จังหวะสองหน้าเขตโทษเป็นของโปลิศเทโร ลองยิงลูกนี้ตรงตัวชนินครับ เป็นโอกาสยิงครั้งที่สองเลยครับของโปลิศเทโร นี่ครับ ชุมพลนะครับล็อกเข้าขวาแล้วยิงกฤษดากาแมนวางยาวมาลูกนี้ยูบยองซูมงคือหลังไว้คานยุบ มีเกิดฤทธิ์ประคองอยู่ยังไม่ให้ครับไหลคืนมาสหรัฐต่อมาแล้วยิงไกลโอ้โหข้ามคานออกไปครับ
ลูกนี้ แล้วไหลมาอีกทีนึงกดด้วยขวาครับโอ้โหบอลแรงครับแต่ทิศทางไม่ได้
เอาครับชลบุรีตัดบอลมาได้ยูบยองซูแต่งหาช่องแล้วยิงโอ้โห เฉียวเสาออกไปครับ
ยังโชคดีที่ยูบยองซูนี่หักข้อเยอะไปหน่อยจ่ายพลาดนะครับจังหวะนี้ แล้วยืนคนเดียวโล่งๆแตะทีนึงแล้วหักข้อด้วยขวาครับ ให้เหลี่ยมเยอะไปนิดเดียวครับจังหวะนี้
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างผิดพลาดกันครับ เรียวมัตสึมุระแทงตามช่องมา น้ำหนักพอดีเลยครับณัฐพลเข้าเขตโทษแล้วเปิดมา มงสกัดไม่ได้เสาสองยังเป็นของเทโร หน้าเขตโทษลองปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหผ่านหน้าปากประตูออกไปครับ
โอ้นี่ถือว่าใกล้เคียงเหมือนกันเลยครับจังหวะปั่นจังหวะนี้ โอ้ทำได้ดีเลยครับสัญชัยนนทศิลา เก็บตกจังหวะสองครับแตะเข้าขวาแล้วแตะทีนึงเลือกมุมแล้ว บุดช้าไปนิดเดียวครับ
โอ้เดี๋ยวดูมุมนี้ครับว่าห่างแค่ไหนครับ โอ้โห มันแน่นไปหมดครับเอวันโดรก็ไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับ ยัดมาใหม่จังหวะนี้ทะลุมาแล้วครับของโปลิศเทโรแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้หรือเปล่า โอ้โห
อ้าว
ไม่เข้านะครับ แม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินครับแต่เดี๋ยวต้องเช็ค วี อาร์ กันอีกทีครับ ทางฝั่งโปลิศเทโรยิงเข้าตรงตะข่ายไปแล้วนะครับ
ยศศักดิ์ชวนะครับโหลูกนี้ได้ลุ้นเลยนะครับวิ่งมาจากลาย แต่ก็มีการเช็ค วี อาร์ อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ แฟนชลบุรีนี่เสียวว่าครับก้ำกึ่งเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแฟนทั้งสองทีมก็หวาดเสียวครับ
ผู้ตัดสินบอกว่ายังไงครับ
ยังไงครับ อาจจะไปดูเองเลยครับดูแบบนี้โอ้โหไม่ล้ำนะครับลายนี้ วี เอ อาร์ ครับ
อือหือ แต่ถ้าตีออกมาแบบนี้นี่ครับดีใจกันแล้วครับ
อ่า ก็เป็นยศศักดิ์ชวนะครับทำประตูให้โปลิศเทโรขึ้นนำครับ
อือหือ โปลิศเทโรทีมเยือนครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าครับวิ่งถอยออกมาแล้วนี่ครับ ไปแอบอยู่ข้างหลังแล้วจบสกอร์แบบเฉียบคมเลยครับ เสียบเสาสองเข้าไปครับ โอ้จบสกอร์ได้ดีมากครับยศศักดิ์ชวนะจังหวะนี้ลุยมาใหม่ครับสัมพันธ์ สัมพันธ์หยอดมาขานยุกเอาบอลลงแล้วโดนเบียดผู้ตัดสินเป่าฟรีคิกให้เลยครับ อืมโดนจับฟาวไปครับโปลิศเทโร
เสียฟาวไปจังหวะนี้ นี่ครับเข้ามา
นี่ครับสินวิชัยบอกห้าคนพอครับกำแพง แล้วมีไปนอน แอบอยู่คนหนึ่งครับ ขานยุกยิงลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียบจริงๆครับตีเสมอแล้วครับชลบุรีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้กำแพงมีรูครับลูกนี้ยิงเข้าไปตรงกำแพงนั่นแหละครับที่ว่ามีช่องอยู่ครับโอ้แล้วเฉียบขาดมากครับ ตีเสมอได้สำเร็จเลยครับ
โอ้โห โทษกำแพงไม่ได้แล้วครับเพราะว่ายิงหลบกำแพงมาครับ ดูครับอือหือ
กำแพงนี่มีรูครับเนี่ยช่องโหว่เบ้อเร่อเลยครับโอ้โหยืนไม่ยืนไม่สนิทอะครับ
สินที่มีชัยนี่อาจจะบอกให้แหวกไว้นิดนึงครับเพื่อที่เขาจะได้มองบอลเห็นแล้วยิงมาช่องนั้นพอดีครับ แล้วมันหนีมือสินทวีชัยครับโอ้โห แทงยัดเข้ามาครับ จะพลิกบอลยังไม่ได้ตามเก็บจังหวะสองได้ครับเรียว เรียวลูกนี้แล้วลองยิงโอ้โหบอลข้ามคานออกไปครับ นี่ก็เอาแนวรุกเติมมาเหมือนกันนะครับอาทิตย์บุตรจินดาครับ โค้ชอ้นก็หวังถึงชนะเหมือนกันครับยังเป็นบอลของโปลิศเทโร อาทิตย์บุตรจินดา อาทิตย์เปิดมาลูกนี้แล้วได้ยิงติดบล็อกครับ ขึ้นไปลุ้นกันเยอะเลยครับ โอ้นี่ลองยิงแล้วรับไม่ได้ครับชนิน
นี่ครับดูเดี๋ยวดูช็อตเซฟครับ เอกชัยลงมาเนี่ยแรงขายังดีอยู่ครับลองปั่นดู
เทโรก็สวนขึ้นมาใหม่ เอาไปชนกันเองตรงนั้นครับเป็นของโปลิศเทโรไหลเข้ามาหน้าเขตโทษแต่งหนึ่งทีแล้วหลบมาข้างในโอ้โหไม่ได้ยิงครับจังหวะสองปั๊มบอลกันมาเข้าทางเอกชัย เอกชัยยกมาแล้วมงจะจอเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับโปลิศเทโรขึ้นนำ
โอ้อาทิตย์บุตรจินดาครับลงมาเป็น super sub ก่อนหน้านี้นึกว่าจะเจ็บไม่ไหวแล้วครับโอ้โห ลุกขึ้นมาเล่นต่อแล้วก็มงลูกนี้เลยครับโอ้สุดยอดจริงๆครับจังหวะคอร์สของเอกชัยดูภาพช้าครับตอนแรกนึกว่าจะยิงแต่ยอดมาแล้วเข้าเต็มศีรษะเลยครับ
อืม โอ้โดนนาทีบาปเลยครับชลบุรีครับ ทดเวลาไปสามนาทีกว่าแล้วครับ แล้วมงเต็มศีรษะจริงๆครับอาทิตย์บุตรจินดา ยกมือขอโทษครับเพราะว่า เคยมาค้าแข้งที่ชลบุรีครับ ตามที่ทดกันเนี่ยเหลือนาทีเดียวครับ สาดยาวขึ้นมาข้างหน้า เอาและได้มงด้วย สินทวีชัยครับรับไว้บนเส้นเลยครับ
โอ้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับยูบยองซูแต่ว่าสินทวีชัยเนี่ย ก็ยังเซฟได้ดีครับ ดูครับ หยอดเข้ามาแล้วจังหวะนี้เทคตัวมงนะครับโอ้โหแต่ว่าเซฟตรงเส้นเลยครับ
ขายุกเปิดไม่ขึ้นครับปล่อยข้ามมามงสกัดออกไปได้หน้าเขตโทษเป็นของชลบุรียิงยัดติดบล็อกครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับเป็นทีมเยือนโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับบุกมาเอาชนะ ChonburiFC สองประตูต่อหนึ่งครับ
จบเกมครับโปลิศเทโรบุกมาเก็บสามแต้มได้ครับ
เป็นสามคะแนนสำคัญของโปลิศเทโรจริงๆครับ แล้ววันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play ก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทรเลืองสิริต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ